เขาก็จะมีเงินสนับสนุนให้กับครอบครัวนะคะ ให้กับเด็กทุกคนที่อยู่ในระบบของโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ เขาก็แค่ถามว่าอ้อยมีเด็กกี่คนอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือคุณอยากจะบอกหนึ่งคนสองคนสามคนก็แล้วแต่ยูนะ เพราะว่าเขาแจกหมดนะคะเพื่อนๆ มันเทศสองหัว มันฝรั่งสี่หัวนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วารี PearKaPutt Channel นะคะ วันนี้เราเลิกงานครึ่งเย็น แล้ววันนี้เราก็จะไปรับอาหารที่โรงเรียนของน้องแพรกับอนนท์นะคะ เขาแจกฟรีให้กับเด็กนักเรียนช่วงโควิดนี้นะคะ จริงๆแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าโอการที่โรงเรียนเขาแจกอาหารฟรีน่ะเขามีอะไรให้เด็กๆบ้างนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูกัน เขาก็จะมีคนที่เขามาก่อนหน้าเราด้วยนะคะ เขาก็จะเดินมาถามว่ายูมีนักเรียนกี่คน แล้วเขาก็จะจัดการให้นะคะ เอาอาหารมาส่งให้ เราก็เคลื่อนที่ไป Hi.
How many you picking up for?
So, two please. Yeah, thank you. อันนี้นะคะเพื่อนๆ รถเข็นมันไหลมาโดนรถ ซึ่งตอนเกิดนะเราก็ไม่ได้เห็นหรอกเรามัวแต่ดูคนที่เขาจะเอาอาหารมาส่งให้เราเนาะ แต่เรามาดูเห็นในวิดีโอแทนนะคะเพื่อนๆ โหย สงสารเลย
How are you today?
I'm alright. Thank you very much. I'm really appreciate it.
We're good. We're good. We're hanging in there. We're ready for the kids to come back to school.
Yeah, they are excited about that too.
<laughs> I hope so.
<laughs> Okay.
There you go.
All right.
Thank
Thank you. Take care.
you. You too.
Bye bye. เพื่อนๆนะดูนี้อันนี้เป็นอาหารสำหรับ น้องแพรกับอนนท์สองคน มาเป็นลังๆเลย นี่นะคะไม่รู้ว่าอะไรบ้าง เขาก็แค่ถามว่าอ้อยมีเด็กกี่คนอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือคุณอยากจะบอกหนึ่งคนสองคนสามคนก็แล้วแต่ยูนะ เพราะว่าเขาแจกหมดนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันนะคะว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้างค่ะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะเพื่อนๆเขาก็ดูแลเด็กนักเรียนเขาอย่างดีเหมือนกันนะ คือเหมือนกับว่าเป็นห่วงเป็นใยเรื่องอาหารการกินเรื่องสภาพจิตใจ ว่าช่วงโควิดเนี่ย เด็กๆเขามีความกลัวหรือมีความกังวลเรื่องอะไรบ้าง สมมุติว่าถ้า พ่อแม่ครอบครัวน่ะคิดว่าลูกๆน่ะมีความกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีจิตแพทย์นะคะ ที่จะให้ อ่า family น่ะครอบครัวน่ะโทรศัพท์ไปหาแล้วก็ปรึกษา หรือว่าถ้าเด็กๆต้องการที่จะโทรไปปรึกษาจิตแพทย์ หรือว่านักสังคมสงเคราะห์ด้วยตัวเขาเองเขาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะสำหรับ contact แล้วก็โทรไปปรึกษานะคะเพื่อนๆ อย่างเมื่อก่อนนี้ตอนที่เราอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งตอนก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้นะคะเพื่อนๆ เราอยู่ในเมืองที่ เขาจับผู้ร้ายตอนที่มีบอสตันมาราธอน bomb น่ะเพื่อนๆจำได้ป่ะเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลย ที่เขา มีผู้ก่อการร้ายมาวางระเบิดที่บอสตันมาราธอนเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นเราก็อยู่อีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองที่เขามาจับผู้ร้ายแหละค่ะ ห่างกันประมาณแค่ ไม่ถึงครึ่งกิโลเมตรนะคะ กับที่ที่เกิดเหตุที่เขาจับผู้ร้ายได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบ้านเพื่อนของน้องแพรน่ะ เป็นบ้านที่ถูก ตำรวจน่ะเขาไปยิงไปยิงไปไล่แบบตอนช่วงที่เขาจับผู้ร้ายน่ะเขาก็มียิงการยิงต่อสู้กันใช่ไหมคะ นั่นแหละบ้านเพื่อนของน้องแพรน่ะเขาก็จะอยู่ในเขตที่ เขายิงกันพอดี แล้วทีเนี้ยเด็กเด็กก็ช็อกครอบครัวก็ช็อกอะไรประมาณนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาก็จะมีนัก จิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ แล้วก็มีจิตแพทย์นะคะ ที่จะไปพูดคุยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องเรื่องสภาพจิตใจนะคะเพื่อนๆ คือที่นี่เขาดูแล ประชาชนเขาดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนน่ะเขาจะดูแลเด็กนักเรียนน่ะอย่างดีเลย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยอะไรอเมริกาก็ดีไปหมดนะคะเพื่อนๆ คือเราไม่ได้เยินยอ ว่าอเมริกาเขา โอ้โหดีเวอร์เวอร์วังอลังการมันก็ไม่ใช่หรอก แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นมันก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้าน ไปโชว์อาหารให้น้องแพรกับอนนท์ดูนะ สงสัยจะต้องช่วยลูกกิน ลูกคงจะกินไม่หมดนะคะเพื่อนๆเอา เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นสำหรับนักเรียนสองคนนะคะ ก็คือน้องแพรกับอนนท์เขาจะมีนมช็อกโกแลตตอนนี้เป็นครึ่งแกลลอนกับครึ่งแกลลอนนะคะ คือสองคนได้มาหนึ่งแกลลอน แล้วอันนี้ก็เป็นนมพร่องมันเนยนะคะ นม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ milk low fat milk นะคะ ส่วนในลังนี่ เราส่องมาแล้วเป็นผักกับผลไม้ แต่ว่ามาดูก่อนว่า แต่ผักอะไรไม่ไม่แน่ใจ อ๋อมีเคล อ๋อมีลูกแพร <laughs> โอเคเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ก็จะมี ผักเคล นี่นะคะ แล้วก็มี มันเทศสองหัว มันฝรั่งสี่หัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีแอปเปิลอยู่สี่เอ่อสามลูก แล้วก็ลูกแพร ลูกแพรสามลูกนะคะ แล้วก็มีหอมสองหัว <laughs> ก็มันน่าจะเป็น recipe สำหรับไปทำซุปสำหรับฝรั่งอะเนาะ อันนี้ผักเคลอันนี้เรากินได้ เราชอบกินนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า อันนี้ที่อยู่ในถุงนะคะ ก็น้องแพรกับอนนท์ได้มาคนละชุด อันนี้ก็จะเป็นซีเรียล ซีเรียล แล้วก็ มันฝรั่ง หรือว่า potato chip นะคะ มันฝรั่ง ลองดู แกะให้ดู ก็จะมีซีเรียล อาหารพวกนี้นี่คือสำหรับ สี่ วันก็คือ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ เพราะว่า week นี้โรงเรียนปิดวันจันทร์ไปหนึ่งวัน เท่ากับว่า week นี้เหลือแค่ สี่ วันนะคะ เขาก็จะให้อาหารมาเนี่ยสำหรับ cover สี่ วัน คือ สี่ อาหารกลางวันนะคะ ต่อเด็ก หนึ่ง คน เท่ากับว่าที่เราได้มาเนี่ยมันเป็น อ่า โอ้อันนี้เป็น breakfast นี่นะเขาให้ breakfast ด้วย แต่ breakfast ฝรั่งก็จะมีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ซีเรียลกินกับนม ซีเรียลกินกับนม นี่ก็เท่ากับว่าอันนี้สี่ สี่ breakfast ของเขานะคะ ต่อเด็กหนึ่งคนก็มี ซีเรียล อ่า energy bar แล้วก็มี อันนี้เป็น tortilla chip ทีแรกเราคิดว่าเป็น potato chip มันเป็น tortilla chip นะคะ แล้วมาดูซิว่าในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้ก็จะมีแอปเปิลเป็นมัฟฟินแอปเปิล แกะยากอะไม่อยากฉีกถุง ถุงเก็บไว้ใช้ได้ อยู่อเมริกานะคะเพื่อนๆอะไรที่เก็บใช้มารีไซเคิลได้ก็เก็บไป เพราะว่า อย่างถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ถุงทำอะไรสักหน่อยอะถ้ามันไม่มีต้องไปหาซื้อเองใช่ไหมคะ เราก็จะเก็บของพวกนี้ เก็บไว้ใช้ได้อีก ใครจะว่าขี้เหนียวก็ช่างนะคะ แต่ว่าของมันยังใช้ได้เราก็ยังไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น อันนี้อะไร ไอ้ที่เชอร์รี่ เชอร์รี่แช่แข็ง แล้วนี้เป็นพีช พีชแช่แข็งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูใกล้ๆ ตอนนี้ดูไกลๆก่อน Fruit punch องุ่น เป็น juice เหรอ เป็น juice เพื่อนๆ นี้เป็น juice เป็นอ่าเป็นน้ำผลไม้ น้ำผลไม้เป็นกระป๋อง มีน้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล น้ำองุ่น แล้วก็เป็นพีช ส่วนอันนี้เป็นมัฟฟินที่เหมือนเคยได้มาจากโรงแรมนะเพื่อนๆ อาหารเช้าที่โรงแรม อันนี้เป็น sausage egg muffin ปะโนไอเนี้ยเอ่ออะไรนะเป็นเป็นอาหารเช้าเป็นเบอร์เกอร์ English muffin เออ ส่วนอันนี้เป็นพาย โอเค อีกถุงหนึ่งก็น่าจะเหมือนกันเป๊ะนะคะ เหมือนกันเป๊ะเลย นี่นะ แล้วก็มาดูซิว่าในอาหารที่เป็นมื้อหลัก เขาให้อะไรเรามา เป็นซุป เป็นชาวด้า เป็นซุปเพื่อนๆ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ <laughs> oh my god พิซซ่า อันนี้เป็น corn dog เป็นเป็นขนมปังไอเป็นฮอทดอกที่เคลือบแป้งนะคะ เป็นไม้ไม้ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ meatball เบอร์เกอร์แช่แข็ง คือทุกอย่างแช่แข็งนะคะเพื่อนๆ คือเราจะต้องเอามาแช่แข็งด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นอะไรไม่รู้น่ะ โอเค เดี๋ยวเราลื้อออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยนะคะ bean ถั่ว อันนี้เป็น mac cheese โอเค เดี๋ยวลื้อออกมาแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ Anon, you wanna see this a cheese stick?
No, that's mozzarella sticks.
Yeah, the mozzarella is a cheese cheese stick.
Yeah.
This burger, maybe you can have this like
What kind of fries are those?
burger as a sweet potato fry.
No.
And this French toast and the egg.
It's a lot of food.
Yeah, this for one. This only for one. This is a half because the other I didn't open yet.
One kid.
Okay, let me line thing up so and then I can show my F C in Thailand that, oh, how much food that they give to support the family during the COVID time.
Mm.
Okay. You think which one that you can have, you can eat? Pizza.
That's
Juice, this is juice, and this is a sausage, egg, cheese, English muffin.
Excuse me.
Yeah, that's a orange juice, cereal. And they have some apple and kale in that box too. But kale, maybe kale that for me.
At least they got milk.
Yeah, you you can have some milk. Yeah, it,
I remember when every
yeah, they have exactly the same same thing. Oh no, this is onion ring, and this is sweet potato fry.
I remember when every single kid at my school got this like chocolate milk thing that they had there.
It's a French toast egg.
This is a cheese
Where are we gonna put all this food?
Maybe I I bring to the restaurant. This is a oh that this bag has bean and this one is a that one is a red bean. This is a string bean
Yeah, you can bring it to like the restaurant so like if people there want to eat it or not.
sauce.
Because I'm probably not gonna eat too much of this.
Oh, this is a the same cheese stick but mozzarella stick but sauce different. This is a bean sauce.
These are mozzarella sticks? Yeah, they are.
Yeah, shorter.
Isn't that clam chowder?
I don't think it's a clam because a lot of people that allergic to seafood. นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นหน้าตาอาหารที่เราได้มาจากโรงเรียนสำหรับเด็กสองคนนะคะ คือน้องแพรกับอนนท์ที่โรงเรียนเขาแจกมา อันนี้เป็นอาหารสำหรับ สี่ วันนะคะ สี่ วันที่เขาจะต้องเรียนรีโมทจากบ้านนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเขาแจกทุกคนเลย ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบ income แบบคือรายได้สูงรายได้น้อย เขาก็จะแจกแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราอ่าคือขอแค่เราไป show up ขอแค่เราไปเอาอย่างเงี้ยเขาก็จะให้มาโดยที่ไม่ถามคำถามเลยเลย จะถามแค่ว่า you มีลูกกี่คนแค่นั้นนะคะเพื่อนๆ คือนอกจากอาหารพวกนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็อยากจะโชว์เพื่อนๆอีกว่า เขายังมี card ที่เป็นเหมือน debit card นะคะเพื่อนๆ เป็น card แบบนี้ ให้กับน้องแพรกับอนนท์อีกนะคะว่าคือเด็กแต่ละคนน่ะเขาเรียน remote fully remote ก็คือเหมือนกับว่าเรียน full time remote เลยคือเรียนอยู่ที่บ้านน่ะเขาก็จะมีเงินสนับสนุนให้กับครอบครัวนะคะ ให้กับเด็กทุกคนที่อยู่ในระบบของโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ อย่างถ้าสมมุติว่าเขาเรียน fully remote น้องแพรกับอนนท์ก็จะมี card อันนี้คนละหนึ่งใบนะคะ อย่างนี้ นี่นะคะ คนละหนึ่งใบ คือซึ่งแต่ละเดือนจะมีเงินอยู่ในนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญต่อเด็กหนึ่งคนนะคะ แต่ถ้าเขาเรียนไฮบริดก็จะมี ห้าสิบแปด ต่อคนนะคะ หรือว่าถ้าเขาไปเรียนที่โรงเรียน full time เลยอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ support ครอบครัวตรงที่ว่าถ้าเด็กอยู่บ้านตลอดเวลาทุกวันน่ะครอบครัวจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการที่จะต้องหาอาหารให้กับเด็กๆกินทั้งสามมื้อใช่ไหมคะเพื่อนๆ รัฐบาลเขาก็เลยมีโปรแกรมนี้ขึ้นมาช่วย support กับครอบครัวนะคะ ที่มีเด็กนักเรียนคือที่มีลูกอยู่ใน school system ก็คือมีในมีรายชื่อของลูกอยู่ในระบบของโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราก็แค่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะว่าโรงเรียนที่นี่เขา support ครอบครัวอย่างไรในช่วงโควิดนะคะ ที่เด็กๆเขาจะต้องเรียนหนังสืออยู่ที่บ้าน ก็นั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับว่าร่วมด้วยช่วยกันเนาะทุกคนใช้ชีวิตยากลำบากจากการที่มีโรคระบาดโควิดนะคะเพื่อนๆ ก็จะครบหนึ่งปีแล้วนะคะ ตั้งแต่น้องแพรกับอนนท์ที่ไม่ได้ไปโรงเรียน แต่ก็นั่นแหละค่ะเดือนหน้าจะเป็นอาทิตย์แรกที่น้องแพรกับอนนท์จะกลับไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเป็นสายอาชีพนะคะ เขาก็จะจัดเด็กนักเรียนให้ไปเรียน เดือนละหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ เพื่อไปเรียนวิชาสายอาชีพนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสายสามัญพวก เขาเรียกอะไรมัธยมปลายมัธยมปลายสายสามัญเราก็ไม่รู้ว่าระบบเขาเป็นยังไงแต่ว่าสายอาชีพเนี่ยคือเพราะว่าเด็กเขาจะต้องไปฝึกอาชีพนะคะเขาก็เลยจัดให้เด็กแต่ละปีน่ะคืออย่างสมมติว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งเข้าไปอาทิตย์นี้ปีสองเข้าไปอาทิตย์นี้ปีสามเข้าไปอาทิตย์นี้เพื่อไม่ให้มีจำนวนของนักเรียนมากเกินไปในโรงเรียนนะคะเพื่อนๆแล้วก็จำนวนของเด็กที่อยู่บนรถบัสก็จะได้ไม่มีมากเกินไปเพื่อป้องกันการแบบคือเหมือนป้องกันการติดเชื้ออะไรนะอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโอเควันนี้ก็จะมาแชร์เพื่อนๆแค่นี้ละค่ะแล้วถ้าเรามีอะไรที่อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องระบบโรงเรียนที่นี่อีกเราก็จะมาทำคลิปใหม่มาแชร์ให้เพื่อนๆกันอีกนะคะถ้ายังไงวันนี้ขอลาไปก่อนและอย่าลืมนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย